ทำของทะเลบ่อย
อ๋อเออ
ปลาวาฬมา
อ๋อ
ฉลาม
ปลาวาฬปลาฉลามที่เอาไปขายในร้านนะค่อยขายของเลยนะ <laughs> นี่นะครับตึกของสนามซ้อมนี่ สวัสดีเช้าวันที่ 4 นะครับผมวันนี้เป็นวัน free day ก็น่าจะเป็นวันที่เราชิลๆกันเนาะไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมาย จิบกาแฟแล้วก็ช้อปปิ้งเพราะว่าเร่งรีบมาหลายวันแล้วนะฮะคุณแบมมี plan ไปไหนบ้างวันนี้ไหนแนะนำหน่อย เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ <laughs> วันนี้ไปไหนบ้าง
ไปเดินเล่นแล้วก็ซื้อของช้อปปิ้งประมาณนี้ค่ะ ก็ไปร้านกาแฟคาเฟ่
นั่งคาเฟ่
ที่พี่ชอนแนะนำ
ซึ่ง คาเฟ่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นพี่ว่านชัยแนะนำมาจากอาสาพาไปหลงฉะนั้นเราก็ต้องไปตามรอยเฮียเขาหน่อยเพราะว่าหาเล็บมาจากพี่เขาฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูว่าเป็นยังไงเดินเรื่อยๆถ่ายรูปไปเรื่อย snap ไปเรื่อยๆครับก็น่าจะชิลๆไม่เร่งรีบอะไรมาก แต่ตอนนี้อากาศหนาวมากตอนนี้น่าจะลบเท่าไหร่-2 องศา-3ประมาณนี้ไหม หนาวหนาวอากาศเย็นมากแล้วก็
อากาศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ละวัน
มีลม เป็นระยะระยะนะครับผมหัวเพลิงแล้วตอนนี้โอ้โห ถึงแล้วนะครับผมร้านคาเฟ่คิตาคาโระนะครับผมที่ ตามรอยพี่ว่านไฉเนาะแต่น่าจะมีหลายสาขามั้งผมว่านะแล้วก็จะมีขนมจะเป็นร้านขายขนม เยอะแยะมากมายจะมีของขึ้นชื่อพี่แนทได้อะไรครับ
ขนมค่ะ
เย้
เขาบอกว่าอร่อย ที่บ้านใช้
ลองชิมดูเดี๋ยวลองชิมดูนี่ฮะจะเป็นตัวกลมๆนี่นะฮะ อาจจะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะมี อีกเยอะนะฮะที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นขนมขึ้นชื่อของที่นี่ก็จะมี นี่ฮะเขาว่าไอ้กลมๆเนี่ยอันเนี้ยอร่อย จะเป็นจัมโบ้ครีม สายขนมหวานนะฮะ สายขนมหวานห้ามพลาดนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ทางของผม ก็เลยไม่รู้ว่าความแซ่บมันจะมากน้อยแค่ไหนต้องให้ซื้อมาแล้วแบ่งกันชิมดู คือหม้อแกงบ้านเฮาบ่
นั่นน่ะสิ
คือแบบหม้อแกงแม่พลอยยังสิบ่
ต้องลองดูนะ
แต่งตัวเป็นขนมมาแล้วน่ะ
เออว่ะ
ตั้งใจมาแดกขนมเลยนะ
แล้วขึ้นไม่ได้
หาที่ใหม่
มันมีชั้น2ที่เป็นเหมือนหอสมุดครับแต่ขึ้นไม่ได้ แล้วก็น่าจะมี
มันมีแบบ
พี่ๆชาวญี่ปุ่นมาวัยรุ่น
ขึ้นไปชมเมือง
taste ดีเขามานั่ง
ขึ้นไปชมเมือง
รอขึ้น ก็มีนะฮะน้องเขาแต่งตัวเป็น ขนมเลยนะ แต่อดขึ้นไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นไปเรื่อยๆก่อน ช้อปปิ้งลอง test ขนมที่ เจแนทเขาสอยมาสัก 2-3 อันดูว่าแซ่บไม่แซ่บไม่รู้ว่าซื้อฝากหรือซื้อกินจริงๆนะแต่ซื้อนี้ขอกินด้วย <laughs> ครับของเราเป็นสายแปะขอกินด้วย ไม่กินเองไม่ซื้อ อ่ะเดี๋ยวรอชิมจาก เสียโทนกับเจแนทเขานะครับ ตอนนี้เดินไปเดินมาก็ประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะจะบ่ายโมงแล้ว แล้วเราก็เลยจะ search หา ร้านอาหารนะครับผมแล้วผมก็เลยว่าจะ search ว่า นี่ เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะไม่เห็นไว้เยอะอ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือใกล้ฉันจะมีไหมนะปอประทีป <laughs> มาหลายวันแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากโคตรอยากกินเลย นะ รู้งี้พกซอสก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้วทำกินกับราเมงนะ เหลือๆนะแต่ตอนนี้ก็หิมะเริ่มตกแล้วนะครับ นี่ โอ้ แต่จะมีคนหนึ่งที่สนุกกับการหิมะตกอยู่ตรงนู้น หมุนก็นึกลูกข่างหมุนอยู่นั่นอ่ะ
ตอนนี้หิมะตกเยอะมาก
เยอะไม่เยอะดูหัวผมดิ
โคตรเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือ
ซัปโปโรทาวเวอร์
ซาปโรทาวเวอร์
ตอนเย็น
หิมะตกหนักมากเลย
ซัปโปโรทาวเวอร์ก็จะคล้ายๆโตเกียวทาวเวอร์นะคล้ายๆกันแต่ตอนนี้โหหิมะลงฉ่ำเลยแล้วก็กำลังสายใจอีช้อยมากๆไปเราข้ามถนนกันแล้วไปถ่ายรูปกันตรงนี้ สวยมากแล้วก็หนาวมากเช่นกัน ตอนนี้หัวเปิดไปหมดแล้วไม่ไหวแล้ว
โคตรหนาวอ่ะ
โคตรหนาวหนาวครับพี่น้อง ไม่หนาวธรรมดาหนาว
นี่นะคะมุมมาถ่ายรูป คนมาถ่ายรูปเยอะมาก อ๋อ ต้องเห็นคำว่าซัปโปโรตรงนั้นปะ
ใช่อย่าเข้าใจผิดนะครับซัปโปโรนะไม่ใช่ซาเปาโลซาเปาโลนั่นบราซิลนะ <laughs> นั่งเครื่องลงมาเฮ้ยทำไมไม่เห็นพระเยซูกางเขนอยู่บนภูเขา <laughs> นั่นซาเปาโลบราซิลนะ ขาวโพลนคนถ่ายรูปเยอะมาก
แล้วดูคน
แล้วดูคนเย็ดแค่
มันจะถ่ายยังไงอะ
แอปลบคนต้องเข้าแล้วครับ แอปลบคนต้องเข้าแล้วครับผม เป็นไงบ้างหิมะครั้งแรกในชีวิต
ดีมากแล้วหิมะที่ Hokkaido มันแบบนุ่ม ฟิน หนาว ไม่ไหวแล้ว
จริงๆแล้วผมนี่เจอหิมะ 2-3 ครั้งแล้วนะ
อยากแตกต่างนะต้องถ่ายรูปรถอ่ะ
แต่ สองสามครั้งแรกก็คือ ดรีมเวิลด์ผมเจอที่ดรีมเวิลด์มาแล้วผมก็เลยเฉยๆกับที่นี่
ดรีมเวิลด์ก็ประมาณนี้ใช่ไหม
เพราะผมดรีมเวิลด์แล้วผม complete แล้วมันเหมือนกันนี่แหละในดรีมเวิลด์ก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ไม่มีโปรยลงมาจากบนฟ้าแบบนี้หลายคนนะครับอาจจะแบบ อยากจะถ่ายกับ ซัปโปโรทาวเวอร์นะครับแต่ถ้าเราอยากแตกต่างนะครับนี่ ถ่ายกับรถเครนแม่งเลย
เฮ้ยเฮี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 ย
<laughs> นี่นู่นรถบรรทุกตรงนู้น เราขอฉีกๆหน่อย ทำไมหน้ามันดูซีดๆวะ
ใคร
มึงอะ
พอมีให้ยืมไหมเหมือนนี่คือเหมือนเย็นหรือเหมือนหลาน
น้องแนทได้อะไรครับ อันนี้
แต่ไม่รู้ทันไหมพี่เหมือนเขาเตรียมใส่ถุงเลย
ให้เช็คดูดีๆ
เมื่อกี้พี่โทนบอกพี่ว่าไอสัตว์เอ้ยกูไม่น่าเดินเลี้ยวเข้ามาเลย
มึงไม่ได้เดินไปจีอยู่
เรียบร้อยโดนตัว limited ตัวหายากไม่เข้าไทยเรียบร้อย เราดูผู้หญิงแม่งช่วยกันดีมากเลยนะแบบขยันแปลขยันช่วยกันซื้อไม่มีที่จะห้ามกันตามไปที่ภาพเพื่อนกู
จะดูอะไรเสื้อผ้าอยู่ไหมหรือยังไง
ไปดูรองเท้าตึกนู้น โทน
ครับ
หน้าเป็นซีดๆนะ
หนาว
ฮะอากาศหนาวเหรอ แม่งเที่ยวญี่ปุ่นแพงจังวะ <laughs> น้องแนทครับ โอ้ยน่าละลื่นเชียวนะเราอ่ะ
ตอนแรกไม่เอาน้ำมาให้นะ ว่ากูไม่มีตังค์เลยเนี่ย
เออไอ้เหี้ยหาว่ากูไม่มีตังค์ไม่เอาน้ำมาให้กูกิน
มาให้ด้วย
พอกูบอกจะซื้อเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย อันนี้น้ำขวดเท่าไหร่ไหนขอดูนี่ไอ้น้ำขวดนี้เท่าไหร่ น้ำป่องนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เอออืม
เข้าไหมหลุยส์วิตตอง
ได้แล้วพอแล้ว
แบมเข้าหลุยเปล่า
โทนสำนวนไทยอ่ะที่มันบอกว่าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนอ่ะ
เออ
กูเชื่อแล้ว
กูบอกให้ไปจียู
กูเชื่อแล้วไป GU ก็จบแล้ว
อันนี้ใช่ไหมคะดูชื่อมันเนี่ย
เฮ้ยมาถึงญี่ปุ่นแล้วนะ
เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนของแท้
เดี๋ยวค่อยดูก็ได้เนาะ เพราะว่าณตอนนี้เรากำลังอยู่
เอาละครับผมตอนนี้เราก็
ทองหมูกระทะ
<laughs> มาทานอาหารค่ำหลังจาก
ช่างทองสาขาซัปโปโร
เดินซื้อของกันอย่างขมักเขม้น เดินวันนี้คือถ้ามีช้อปปิ้งทีมชาติก็คือเราติด ครบทุกคนละ4คนแล้วก็วันนี้จะเป็นมื้อที่เราได้
อันนี้เป็นเค็ม
พี่โดนไปก่อน
ทา น เนื้อของ Hokkaido นะครับผมคือมา Hokkaido เนี่ยต้องกินเนื้อแกะแล้วก็เนื้อวัววากิว
ๆและเบียร์
A5 แล้วก็เบียร์นะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้
แล้วก็นม Hokkaido อะไรนะไอติม
ไอติมนม Hokkaido
เบอรี่
วันนี้เราก็มาเก็บ
ครีมอะไรนะขนมครีมครีม
ร้านเนื้อย่างซึ่ง เราก็เดินหาแล้วความโชคดีของเราคือ ร้านอยู่ข้างโรงแรมเลยติดกับโรงแรมเลยฉะนั้นสวรรค์ลาภปากนะครับวันนี้ก็จะโฟลว์หน่อยเพราะว่าอยู่ Hokkaido เป็นคืนสุดท้ายอยู่ซัปโปโรเป็นคืนสุดท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับแต่เช้า
เราจะแบ่งกัน
พูดด้วย
เดี๋ยวสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อันนี้เอาน้ำจิ้มอะไรมานะน้ำจิ้มหมูกระทะ
ไทเกอร์คลาย
Tiger Cry น้ำจิ้มเสียร้องไห้นะครับผม
เผ็ดมาก ว้าว
นะฮะนี่ครับผมร้านข้างโรงแรมเลยชื่อร้านอะไรนะน้องแนทสักอย่างนี่แหละนะครับไม่ต้องรู้หรอกรู้ว่าอยู่ข้างโรงแรมก็พอ
เอาพอประมาณเดี๋ยวค่อยขอใหม่
ได้เอาอีกเหรอ
อยู่ในการขั้นตอนในการแบ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดกันอยู่นะครับ
เออมีน้อยน้อยกว่ายังประหยัด
ไก่แม่งทำมาดีเนาะ
ไหน
เฮ้ยระวังเนื้อไหม้นะ มัน
เออ
เออเออเออ
เนื้
มันจะไม่อร่อย
อมันต้องใช่เนื้อมันต้องกินไวหน่อย
นี่
มันไม่เหมือนหมู
สุกแล้วครับไม่ถึงกับสุกกินแบบเนี้ยมันเหนียว
กินแบบมีเดียมแร
ใช่
ใช่
เพราะว่าถ้าสุกมากก็จะเหนียว
จิ้มกับน้ำจิ้มไข่มาแล้ว
น้ำจิ้มไข่นี่น้ำจิ้มไข่ตาแม่ประนอม อันนั้นจิ้มไก่โทษ
อันนั้นไก่
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับผม
เนื้อหมดแล้ว
เป็นไรอ่ะ
กินฟองมันขึ้นยกมันแต่ฟองอย่างเดียว
อ๋อขึ้นจมูกเหรอไหนกินฟองอะไรทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่มันไม่ถึงเบียร์มันยกไปเมื่อกี้มันถึงแต่ฟอง
มันขมกว่าซัปโปโร
ใช่
ไม่ได้มันไม่ได้เบียร์สักนิดเลยเข้าใจปะ
น้องแนท ทำไมเครื่องช้าลูก
อิ่มมาก
เมื่อกี้
เมื่อกี้คือวู่วามใช่ไหม
รวดเร็วเกิน
คือเขาให้เวลา2 ชั่วโมงอะตอนนี้ชั่วโมงเดียวคืออืดแล้ว
อิ่มใช่ เนื้อมัน โอ้ยมาจากไหนนี่เนื้อมันคำใหญ่มาก
เนื้อ รีวิวหน่อยว่าเนื้อมันดีไหม
ดี
สวยอ่ะ
ทำไมชิ้นใหญ่
ชิมให้ดูหน่อยชิมดูหน่อยกินให้ดูหน่อยสักคำหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ไหวแล้ว
กินให้ดูหน่อย
พักก่อนพักยกก่อน
พี่โตนบอกว่าถ้ากินอีกชิ้นหนึ่งพี่โตนจะซื้อกระเป๋าให้ใบหนึ่ง
ฮะ
อะไรนะ
จริงไหม
<laughs> ใจเย็นพี่
อ๋อ ตีสอง
หาวเลย
ตีสอง
ไปช้อปปิ้งมานะคะที่ดองกิ
ไปช้อปปิ้งดองกี้มาครับเราก็จะได้ประมาณ เต็มไปหมด
คือมีเรื่องที่ แปลกใจมากคือคนไปต่อแถว tax refund อะ ในเวลาตีหนึ่งกว่า ยาวชิบหายแล้วคิดว่าถ้าตอนที่มันเป็นแบบ
โคตรเยอะ วันตอน
ปกติอะตอนกลางวันจะขนาดไหน
ปกติ แม่งจะเยอะขนาดไหนนี่
คือเราไปต่อจนแบบเหี้ยช่างแม่งงั้นกูไม่เอาละกูไปจ่ายเงินแบบไม่
ตีสองนะ
tax refund ก็ได้ยอมเสียเงินอะทุกคนคิดดู
ช่างแม่งแล้วเพราะว่าไม่ไหวอ่ะมันเหนื่อย
นาน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะต้อง กลับแล้วก็
ตื่นไวมากเลย
ตื่นไวก็คือ7 โมงล้อหมุน
เออ
ฉะนั้นตอนนี้ตีสองกว่าแล้วก็กว่าจะกระเป๋าก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ
ไปสนามบิน <laughs> ก็จะกินมาม่าหิวแล้ว
กินมาม่าได้มาม่าที่รอสันช่วยชีวิตอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ไปเดินไปด้วย ตอนแรกเราไปลองราเมง
มันเหนื่อยละ ราเมงจ่าย
แล้วจ่ายเงินไม่ได้ทำไมก็ไม่รู้
รูดจ่ายไม่ได้ มันตู้อัตโนมัติแล้วก็แบบทำไม่ได้ทีก็เลยไม่แดกแม่งแล้ว
ปกติก็จ่ายได้นะ ก็ตอนที่จะกินข้าวจ่ายไม่ได้เฉย
ก็ทริปนี้ ผมว่าญี่ปุ่น 3-4-5 วันนี่ไม่เคยพอเพราะว่า มันมีอะไรที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วมันก็เยอะมาก
เยอะแยะ ของก็ถูก
น่าจะมี
ใครที่จะมาต้องเตรียมเงินมาให้ดี
บอกเลยว่า
แต่คือตะกะไปไกลอ่ะเห็นของแต่ละอย่างยับยั้งชั่งใจไม่อยู่เมื่อกี้
ล่มจม ตักกิเลสกิเลสกิเลส
เอา
ตะกะไม่ใช่คืออะไร
<laughs> ตากะก็คือของกินไง
นั่นแหละก็แบบรู้สึกว่าไม่น่าพอแต่ก็น่าจะมีกลับมาซ้ำอีกหนึ่งรอบแน่นอนแต่ก็ไม่น่าจะเป็นซัปโปโรนะก็คงเป็นโตเกียวหรืออะไรเงี้ย
น่าจะไม่ใช่ Hokkaido ละ
ไม่ใช่ Hokkaido ซัปโปโรเนี่ยไม่น่าอาจจะ
น่าจะอีกนานๆระวังลื่นนะ
น่าจะอีกนานเลยได้มาอีกครั้ง แป๊บหนึ่งครับไม่ได้ใส่กันเลือดด้วยโอเค พรุ่งนี้เดินทางกลับแต่เช้าทริปนี้
เพราะว่าจะต้องไปรอขึ้นเครื่องอีก
ก็เปิดหูเปิดตาในประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็สนุก มากแล้วก็เหนื่อยมากเหมือนกันเหนื่อยทุกทริปไอ้เหี้ยมาเที่ยวทำไมมันเหนื่อยกว่าอยู่บ้านวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไหมถ้าอย่างนั้นอะเราก็ต้องมานอนเฉยๆเหมือนเปลี่ยนที่นอนนะถ้าเราไม่เหนื่อย
ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ โอเคมาถึงโรงแรม
ไปกันครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ขออนุญาตพักผ่อน
ไปกินมาม่าก่อนนะ
นะครับผมในคืนนี้ ขออนุญาตพักผ่อนนอนดับกินมาม่าฝันดีสวัสดีครับโอเคเช้าวันสุดท้ายที่สนามบินนะครับผมตอนนี้ก็รอเวลาขึ้นเครื่องที่จะกลับสู่ภูมิลำเนานะครับเสร็จสิ้นภารกิจทริป Hokkaido ซัปโปโร5 วัน 2 คืนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> อยู่กันยังไงวันที่หามือ2 คืนแล้วก็ อาจจะผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือไม่ครบหรืออะไรยังไงก็ตามแต่ใครที่ดูแล้วตามรอยหรือมาตามรีวิวหรือไงครับไปได้สงสัยตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะครับผมก็จะตอบให้เร็วที่สุด ส่วนคนนี้
กินแล้วอย่างเดียวแล้วก็ซื้ออย่างเดียว ร้องเพลงต่อให้หน่อย
ช้อปปิ้งอย่างเดียวนะครับ นี่ก็ทริปนี้ก็ต้องได้พี่โทนกับพี่แนท2คนนะฮะ ที่กำลังคุยกันอย่างขมักเขม้น คู่รั
คู่รักนัก
กแห่งปี
คู่รักนักกินเบียร์
นี่อภิชาติสามีนะผมให้ดูไว้1คนนะฮะนี่ฮะ
ที่ก่อนเลย
นี่
ผมก็หยองหยองๆไม่ใช่ผมกลัวเลยนะ
ผม
แบมผมก็ชี้ๆนะตอนนี้สภาพ
ส <laughs> ภาพเพิ่งตื่นนอนนะฮะทริปนี้ต้องขอบคุณพี่โทนพี่แนทด้วยนะที่มา ชวนมาแจมชวนมาสนุกด้วยกันนะครับเดี๋ยวทริปหน้าก็นัดกันแล้วปีละครั้งเราต่างประเทศ
กลาแล้วกันเนาะ
นะ
มกราเราจะร้านเพิ่งปิดอ่ะเที่ยวปีละครั้ง
แต่ในประเทศนี่จะไปอีกนะเดี๋ยวอาจจะมีพี่โทนกับพี่แนทโผล่มา ในรายการใน
ไปลง
Vlog ปะหล่ะอีกสัก EP หนึ่งแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวยังไง EP นี้นะครับทริปญี่ปุ่นเราต้อง ไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าเราจะไปไหนนะฮะฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากพวกเรานะครับสำหรับตอนนี้ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย